ประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและสี่จตุรเทพยักษ์เปิดรับทรัพย์รับโชคก่อนวันหวยออก ที่อุทยานนาควัตรบ้านหนองบ่อ ตำบลหนองบ่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณและสี่จตุรเทพยักษ์ พระพิลาภ พระราหู พระพิเภก ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลและเปิดรับทรัพย์ก่อนวันหวยออก และรับความโชคดีรับปีเสือ โดยมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะช่วยป้องกันภัยจากสิ่งต่างๆ และยังก่อให้เกิดโชคลาภร่ำรวยเงินทองมีวาสนาเป็นที่นับถือ โดยมีพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ โดยอาจารย์เติ้ลตะวันต่อด้วยรำถวายสี่จตุรเทพ พร้อมรำถวายยักษ์มหาลาภและหือหาที่สุดคือ ตัวเลขบนกระดานที่ผู้รำถวายท้าวเวสสุวรรณ บอกใบ้และการเสี่ยงโชคในกระติบข้าว ซึ่งมีเลขที่ตรงกันกับกระดาน ทั้งนี้ประชาชนที่มาร่วมงานต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ต่างตีเป็นตัวเลขต่างๆ แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน และต่อด้วยการจุดประทัดถวายไอ้ไข่นาควัตรจำนวน สองหมื่น นัด โดยผู้ที่มีจิตศรัทธาได้นำมาถวาย สำหรับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณที่อุทยานนาควัตรได้จัดสร้างขึ้น เพื่อให้ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งจะมีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ พระพิลาภ พระราหู และพระพิเภก ซึ่งมีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูร หรือพูดผีปีศาจผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอานุภาพมาก เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล ประจำทิศทั้งสี่ และผู้คอยคุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ เจ้าแห่งทรัพย์ทั่วปัตตภีจึงถือกันว่าท่านเป็นเทพที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยขจัดสิ่งชั่วร้าย รวมถึงเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยด้วย
แต่คนการตำนานพระพุทธวงศ์ยานอัศจรรย์องค์ศาสดา วันทา มีพุนทางสารนาคาบูชา ทรงผนวดออกมหาวิสกุม องค์อินพรหมสมพรบวร